ไม่ได้เอาวิวงามๆบ้านป่าชนบทสวีเดนให้ดูหลายวันแล้ว จะลองทำคลิปสั้นดูว่าจะลงได้ไหมนะคะ อันนี้ก็เป็นเวลาตอนเช้าค่ะ เจ็ดโมงเช้า บรรยากาศก็ดีดีค่ะ ดอกลาวันด้าก็กำลังจะเป็นดอกแล้วนะคะเนี่ยกำลังจะบานแล้วค่ะ สีม่วงนะคะเนี่ย นั่นก็ดอกดาวเรืองค่ะ ดอกนี่เหลืองๆกับบานแล้วค่ะ ดอกไม้ส่วนผสม ส่วนผสมว่าซะปลูกผสมหลายสิ่งหลายอย่างค่ะผุ่นผักซี่ ลงคลิปให้ทุกคนเบิ่งหลายมือแล้ว มันก็จะเขียวงามอย่างนี้แหละค่ะ ไม้ก็สวยค่ะ อันนี้ก็ผักค่ะ เดี๋ยวมันดอกมันจะร่วงค่ะ ถ่ายไว้ทุกคนเบิ่งก่อน ไม่รู้ว่าจะตัดได้ไหม ก็ดูไปนะคะ จะตัดคลิปได้บ่ลงคลิปได้บ่ถึงได้เสียลงจากหานาทีสิได้บ่เนี่ยเบิ่งดู ดอกไม้แหมนั่นนะ บานแล้วค่ะทุกคน สวยแล้วค่ะ สีชมพูค่ะ นี่ก็ดอกไม้ป่าจะแม่นงามค่ะทุกคนเบิ่งดู ดอกกุหลาบป่าสีสวยมากเลย หอมด้วยค่ะ ท้องฟ้ากับสีฟ้าข้ามปุ่นเอาเบิ่งไกลๆค่ะ พระอาทิตย์สวย ตอนเช้า เงียบสงบบ้านป่าชนบท ก็จะมีแต่เสียงนก ดอกไม้มงคลในบ้านก็เป็นดอกค่ะ ใบก็ใหญ่สวยเหมือนเดิมค่ะ ต้นนี้ก็เป็นดอกเหมือนกันค่ะ ต้นนี้จะเป็นดอกจุมๆค่ะ เนี่ยนะ
Åtta, nio, fem.
พระเอกเอ้ยคอยถ่ายคลิปจะบอกยังเนาะ เอาดอกไม้มาฝากด้วยค่ะ ทั้งนอกทั้งในบ้าน ดูอาหารการกินไว้ทุกคนเบิ่งก่อนค่ะหนึ่งปลาไส้มอนใส่ผักกะหล่ำก็ใส่ผักซี่เก็บมาจากสวนนะคะ อาหารโปรดของยายเจิม นี่ค่ะเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ อินเทอร์เน็ตลงยามใดก็ค่อยเบิ่งเด้อค่ะ อินเทอร์เน็ตไปได้ยามใดค่อยเบิ่งเด้อค่ะ กับข้าวของโปรดยายเจิม ถ่ายวิดีโอไว้ทุกคนเบิ่งว่ายายเจิมกินอาหารโปรดอีกแล้วมื้อนี้ บ่ได้กินให้เบิ่งก็ถ่ายให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะทุกคน ยายเจิมก็เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะค่ะ ทำไป ทำอะไรที่เรามีความสุขทำไปนะคะ ทานข้าวก็ให้อร่อยอร่อย สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงค่ะ คลิปลงตอนไหนก็ค่อยดูนะคะ ถ่ายกับข้าวให้ดูค่ะ ไม่ได้กินให้ดูคือเก่าละ